สำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวร้ายหนึ่งเรื่องนะครับอยากจะมาแจ้งให้คุณผู้ชมได้ฟังนั่นเองนะครับตรง เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่าดิวชังมีผู้หวาดกลัวนะครับที่หลายๆคนเนี่ยมาฟาร์มมรกตหรือว่าไข่มุกกันนะครับตอนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะวิ่งได้แล้วนะคุณผู้ชมนะครับสาวิตาสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมเราจะได้คุณผู้ชมมาอยู่ผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Raycity กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับผมนะดิวชังมีผู้หวาดกลัวนะครับนะที่หลายๆคนมาฟาร์มไข่มุกกับมรกตกันนะครับไม่สามารถที่จะวิ่งได้แล้วนะคือเอาจริงๆเนี่ยมันก็ยังวิ่งได้อยู่นะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าเส้นทางเนี่ยเขาเปลี่ยนนะ นี่ครับเขาเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะคุณผู้ชมนะครับ ก็คือ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปกติคือต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหมครับนะอันนี้คือของเราเนี่ยมันจะต้องมาฝั่งนี้แทนนะคุณผู้ชมนะครับ เนี่ย ก็คือจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ นะ เปลี่ยนเปลี่ยน quest ไปเลยนะครับคือปกติมันไม่ได้มาทางนี้เว้ยปกติมันจะมาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับมันจะยัง drop ของดีได้อยู่ไหมนะคุณผู้ชมนะครับ นะครับเดี๋ยวเราดูว่าจะได้ของไหม รู้สึกว่าจะยังได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่เห็นจะมีพวกเอ่อไข่มงไข่มุก drop มาเลยนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูอีกสัก สามสี่ รอบนะครับ โอเคนะครับใกล้ถึงนะครับปึ๊บเขาให้อ่ายังมีไข่มุกอยู่นะ นี่ฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็ของอันอื่น โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูอีกสักสองสามรอบนะครับ มารอบที่สามนะครับปึ๊บอ่าก็ของจะ drop เป็นประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ เออพวกทับทิมพวกอะไรอย่างงี้นะ คือของเนี่ยมันก็ยังถือว่ายัง drop ประมาณเดิมนะผมคิดว่านะครับถ้าสมมุติว่าใช้ใบคูณน่ะก็น่าจะใช้ได้เช่นกันนะคุณผู้ชมนะครับแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยคือเส้นทางมันเปลี่ยนไปนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมท่านอื่นนะครับมา ลองวิ่งกันเนาะแล้วเส้นทางมันเปลี่ยนไปก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเออผมว่าทางเกมเขาน่าจะปรับให้มัน เอ่อเปลี่ยนแปลงเส้นทางนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกกันนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปที่ผมเคยทำไปเนาะแล้วแบบอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันถึงวิ่งไม่ได้เหมือนกันเลยลายคนละลายกันเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็คลิปนี้มีคำตอบให้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับผมด้วยนะครับผม ใครมีที่ฟาร์มใหม่ๆนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนก็สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผม